ร่วมสร้างค่านิยมสะท้อนตัวตนคนยุติธรรม สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กร JUSTICE ตัวแทนสะท้อนการปฏิบัติตนของคนยุติธรรม เจ็ด ประการ Justify ยึดถือความถูกต้องและมีเหตุผล Unity มีความสามัคคีและเป็นหนึ่งเดียวกัน Service Mind มีจิตบริการ True Equality เสมอภาคเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ Innovation สร้างนวัตกรรมในการพัฒนางานให้ก้าวหน้า Change พร้อมรับความท้าทายและสร้างการเปลี่ยนแปลง Expert มีความเชี่ยวชาญในงาน
ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่กระทรวงยุติธรรม
ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่กระทรวงยุติธรรม FINE Day วันดีๆที่ยุติธรรม ส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรม โดยสถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรม สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ FINE Day วันดีๆที่ยุติธรรมนะคะ วันนี้เราเจอกันใน อี พี ที่ สิบสี่ แล้วค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อยู่กันตรงนี้ค่ะกับรายการที่จะมาช่วยส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรมนะคะ กับค่านิยมสุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรมและวัฒนธรรมองค์กร JUSTICE นั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังยังอยู่กับต้องตาค่ะ มานิตาวนิชาชีวะ นักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการ สังกัดสถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรมค่ะ อยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีจนถึง สิบสามนาฬิกาค่ะ ออกอากาศสดทางเสียงตามสายกระทรวงยุติธรรม Voice of เอ็ม โอ เจ ณ อาคารกระทรวงยุติธรรมนะคะ นอกจากนี้ยังออกอากาศย้อนหลังนะคะใน YouTube แล้วก็ Facebook JUSTICE สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรมด้วยนะคะ สามารถที่จะไปรับฟังย้อนหลัง อี พี เก่าๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์แนะนำนะคะ เรื่องราวต่างๆ หรือว่าอยากจะให้ปรับปรุง หรืออยากจะให้แนะนำเรื่องราวอะไรมานำเสนอก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีที่จะรับฟังทุกความคิดเห็นของคุณผู้ฟังเลยค่ะ แล้วก็ในช่วงนี้นะคะ น่าจะเป็นช่วงที่แต่ละหน่วยงานนะคะกำลังขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมนะคะ ซึ่งเราก็ดำเนินกันมาเป็นประจำทุกๆปีอยู่แล้วนะคะ ปีนี้ก็เช่นเดิมค่ะ ดำเนินการตามหลักคุณธรรม ห้า ประการนะคะ พอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสากตัญญู รวมทั้งจะต้องครอบคลุมในหลักศาสนานะคะ วิถีวัฒนธรรม แล้วก็หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะคะ พูดถึงเรื่องของความสุจริตค่ะ นอกจากจะมีในการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมแล้วนะคะ ยังบรรจุอยู่ในค่านิยมของกระทรวงยุติธรรมด้วยในเรื่องของความสุจริตนะคะ ซึ่งในค่านิยมของเราเนี่ยก็ได้ให้คำนิยามกับคำว่าสุจริตนะคะ ก็คือการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้อง โปร่งใส เที่ยงธรรม พร้อมให้ตรวจสอบนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรมจริยธรรม ไม่มุ่งหวังแล้วก็ไม่แสวงหาประโยชน์อันมิควรได้จากการปฏิบัติงานนะคะ ซึ่งก็จะไป เกี่ยวเนื่องสอดคล้องกับวัฒนธรรมองค์กรตัวแรกของเราด้วยนะคะ ตัว J หรือว่า Justify นะคะ ยึดถือความถูกต้องและมีเหตุผล ซึ่งหลักปฏิบัติตนนะคะ ก็คือการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องเที่ยงธรรมนะคะ ทำงานอย่างโปร่งใสพร้อมให้ตรวจสอบ แล้วก็รับผิดชอบต่อหน้าที่ยึดตามหลักกฎหมายและระเบียบปฏิบัติด้วยค่ะนอกจากนี้ในคู่มือค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรมนะคะ ก็ได้ระบุพฤติกรรมที่พึงประสงค์ แล้วก็พฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของหลัก Justify ยึดถือความถูกต้องและมีเหตุผลไว้นะคะ หลักๆนะคะ มีประมาณ ห้า ประการด้วยกัน พฤติกรรมที่พึงประสงค์ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ คือการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องและเที่ยงธรรม ตระหนักสำนึกในหน้าที่โดยยึดหลักตามกฎหมาย และหลักจริยธรรมเหนือประโยชน์ส่วนตนนะคะ สองค่ะ ทำงานอย่างโปร่งใส พร้อมรับการตรวจสอบ และพร้อมรับผิดชอบในการตัดสินใจนะคะ สามค่ะ ไม่เรียกร้องหรือรับทรัพย์สินหรือผลประโยชน์ตอบแทนทางมิชอบนะคะ สี่ค่ะ กล้าตัดสินใจและกล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง ปฏิบัติตนตามมาตรฐานวิชาชีพและสุดท้ายค่ะ ข้อห้า คือการปฏิบัติงานด้วยความตั้งใจและมีเหตุผลนั่นเองนะคะ ส่วนพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ค่ะ นั่นก็คือการทุจริตต่อหน้าที่ละเลยละเมิด ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าส่วนรวม ปกปิดความผิดพลาด โยนความผิดให้ผู้อื่นอาศัยอำนาจหน้าที่หรืออิทธิพลกดดันต่อการตัดสินใจของผู้อื่นเพื่อให้ได้มาซึ่งผลประโยชน์ส่วนตัว หรือการคล้อยตามหรือนิ่งเฉยเมื่อพบเจอการกระทำที่ส่อไปในทางทุจริตหรือประพฤติมิชอบ ขาดความตั้งใจในการทำงานประมาทเลินเล่อ นี่คือพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ที่เราระบุไว้ในคู่มือแล้วนะคะ เราก็ไม่อยากให้บุคลากรของเรานะคะ ปฏิบัติแบบนี้ ซึ่งเราก็ส่งเสริมให้คุณผู้ฟังนะคะ บุคลากรกระทรวงยุติธรรมทุกคนนะคะ ได้ปฏิบัติตามหลักปฏิบัติตน แล้วก็พฤติกรรมที่พึงประสงค์ที่ระบุไว้ด้วยนะคะและเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ทางศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตกระทรวงยุติธรรมก็ได้เผยแพร่ข้อมูลนะคะ ในส่วนของเรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบให้เราได้รับทราบกันมากยิ่งขึ้น ตระหนักกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งในประมวลกฎหมายอาญามาตราที่หนึ่งวงเล็บหนึ่งค่ะ ได้ให้คำนิยามคำว่าโดยทุจริตเนี่ยหมายความว่าเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น ส่วนในพระราชบัญญัติมาตรการของฝ่ายบริหารในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สาม ค่ะ ได้ให้ความหมายคำว่าทุจริตในภาครัฐว่าทุจริตต่อหน้าที่หรือประพฤติมิชอบในภาครัฐ และให้คำนิยามคำว่าทุจริตต่อหน้าที่นะคะ หมายความว่าปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในตำแหน่งหรือหน้าที่ หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติอย่างใดในพฤติการที่อาจทำให้ผู้อื่นเชื่อว่ามีตำแหน่งหรือหน้าที่ทั้งที่ตนมิได้มีตำแหน่งหรือหน้าที่นั้น หรือใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่ ทั้งนี้นะคะเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบสำหรับตนเองหรือผู้อื่น หรือกระทำการอันเป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ หรือความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม ตามประมวลกฎหมายอาญาหรือกฎหมายอื่น และให้คำนิยามคำว่าประพฤติมิชอบนะคะว่าใช้อำนาจในตำแหน่งหรือหน้าที่อันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมาย ระเบียบ คำสั่ง หรือมติคณะรัฐมนตรีที่มุ่งหมายจะควบคุมดูแลการรับ การเก็บรักษา หรือการใช้เงินหรือทรัพย์สินของแผ่นดินนั่นเองค่ะโดยพฤติกรรมและปัจจัยที่เสี่ยงต่อการทุจริตประพฤติมิชอบนะคะ ก็จะหมายถึงองค์ประกอบหรือปัจจัยที่มีส่วนนำไปสู่การทุจริตหรือประพฤติมิชอบ จะประกอบด้วยสามส่วนหลักๆด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแรงกดดันหรือว่าแรงจูงใจนะคะ สองค่ะโอกาส และสามเหตุผลสนับสนุนการกระทำ สามองค์ประกอบนี้นะคะจะมีส่วนต่อการประพฤติมิชอบนะคะต่อการทุจริตนะคะ ซึ่งแรงจูงใจหรือแรงกดดันเนี่ยอาจจะมาจากความยากจน ความจำเป็นต้องใช้เงิน การติดการพนัน หรืออาจเกิดความต้องการส่วนตัวนะคะ ส่วนโอกาสก็จะหมายถึงจังหวะเวลาหรือว่าช่องโหว่ที่เป็นจุดอ่อนของระบบที่มีส่วนเสริมให้การตัดสินใจกระทำหรือไม่กระทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่อาจจะนำไปสู่การทุจริตและประพฤติมิชอบได้นะคะ และสุดท้ายเหตุผลสนับสนุนการกระทำค่ะ คือการแสวงหาเหตุผลต่างๆเพื่อสนับสนุนการกระทำของตนทำให้ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเนี่ยลดลงเมื่อมีแรงกดดันหรือมีโอกาสที่จะกระทำทุจริตทำให้ตัดสินใจกระทำความผิดนั้นได้ง่ายขึ้นนะคะ เช่นการยักยอกทรัพย์สินของทางราชการไปใช้ส่วนตัวแล้วใช้เหตุผลที่ว่าเอาไปใช้แป๊บเดียวเดี๋ยวเอามาคืนนะคะ อันนี้ก็คือในส่วนของเหตุผลสนับสนุนการกระทำนะคะ และนี่คือข้อมูลบางส่วนนะคะ เกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะ แล้วก็อยากจะส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรของเรานะคะ ได้ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักวัฒนธรรมองค์กรในส่วนของ Justify นะคะ การยึดถือความถูกต้องและมีเหตุผลรวมทั้งค่านิยมสุจริต ของเราด้วยนะคะ ให้ยึดถือเป็นหลักปฏิบัติ ให้แสดงถึงความเป็นคนยุติธรรมนะคะ ใครเห็นก็รู้เลยว่าคนที่มีความซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ มีความถูกต้อง มีเหตุผล นี่คือคนยุติธรรมนะคะ ร่วมกันส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นในกระทรวงยุติธรรมของเราค่ะ สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรมนะคะ คุณฟังสามารถติดตามรับฟังรายการ FINE Day วันดีๆที่ยุติธรรมได้เป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะ แล้วก็แน่นอนว่าอย่าลืมไปติดตามนะคะ ฟังย้อนหลังกันได้ที่ Facebook และ YouTube ที่ใช้ชื่อว่า JUSTICE สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรมนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ จะเจอกันใหม่วันศุกร์หน้านะคะ ต้องตามมานิตาวนิชาชีวะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ ติดตามรับฟังรายการ FINE Day วันดีๆที่ยุติธรรม ได้เป็นประจำทุกวันศุกร์ เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทางเสียงตามสายกระทรวงยุติธรรม และรับฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook และ YouTube JUSTICE สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ผลิตรายการโดย สถาบันพัฒนาบุคลากรกระทรวงยุติธรรม
สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กรในวันนี้ขอเสนอคำว่า Justify การยึดถือความถูกต้องและการมีเหตุผล เราจะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้อง เที่ยงธรรม ทำงานอย่างโปร่งใส พร้อมให้ตรวจสอบ รับผิดชอบต่อหน้าที่ ยึดตามหลักกฎหมาย และระเบียบปฏิบัตินะคะ สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ร่วมสร้างค่านิยมสะท้อนตัวตนคนยุติธรรม สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม
สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม วัฒนธรรมองค์กรในวันนี้อยู่ในช่วง Do Don't สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำ ในหัวข้อคำว่า Justify การยึดถือความถูกต้องและการมีเหตุผล สิ่งที่ไม่ควรทำ ทุจริตต่อหน้าที่ ละเลย ละเมิด ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย คำนึงถึงผลประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม สิ่งที่ควรทำ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องและเที่ยงธรรม ตระหนักสำนึกในหน้าที่โดยยึดหลักตามกฎหมายและหลักจริยธรรมเหนือประโยชน์ส่วนตน สุจริตจิตบริการยึดมั่นความยุติธรรม ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีให้เกิดขึ้นที่นี่ สำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ จับมือกันไว้แล้วก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการ ยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว ดอกบัวขาวคือความเป็นธรรมที่บริสุทธิ์ จะไปถึงความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ด้วยความรักสามัคคีมีน้ำใจ จับมือกันไว้แล้วก้าวไปพร้อมกัน สุจริตจิตบริการ ยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคน เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว สุจริตจิตบริการ ยึดมั่นความยุติธรรม ก้าวล้ำนำความเป็นธรรมสู่สังคม จะเหน็ดเหนื่อยสักเท่าไร จะล้อมรวมใจทุกคนเพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว เพื่อประชาชน เราจะเป็นหนึ่งเดียว